สวัสดีค่ะครัวแม่จูนพาแซ่บค่ะ วันนี้จะทำ นี่ค่ะ นึ่งปลา ก่อนอื่นเราก็ ใส่ตะไคร้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้ากลับมาแล้วไปนึ่งนะคะ เปิดแก๊สไว้เลย คลุกเครื่องก่อนนะคะ เปิดแก๊สตั้งน้ำไว้เลย ให้เดือด นี่ค่ะ ใส่กระเทียม เกลือหน่อยเนาะ ไม่ต้องเยอะ เครื่องแกงมีแค่นี้นะคะ ไม่ใช่เครื่องแกงนะคะ เครื่องหมักปลา นี่ มีตะไคร้กับ กระเทียมเนาะ นึ่งปลากินกับแจ่ว มีนึ่งผักด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะหมักปลาแล้วก็เพื่อนึ่งนะคะ กระเทียมกับตะไคร้ เราก็ปรุงรสนะ ใส่น้ำมันหอยหน่อยนะคะ น้ำมันหอย ใส่ผงนัว ตามใจชอบเด้อ ผงปรุงรสหน่อย น้ำปลาหน่อยนะคะ นี่เราก็คลุกเคล้า คลุกตัวปลาเลย ปลาสองตัวค่ะ ปลานิลไม่ตัวใหญ่ นึ่งกินเที่ยงนี้นะคะ ตำแจ่ว ตำแจ่ว นึ่งข้าวเหนียวพร้อม เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ นะคะ เอาตุปลามาใส่ นี่เลย นี่ค่ะ เอาปลาใส่นี่เลย นึ่งปลา หอมตะไคร้นี่แหละ ใบมะกรูด ใส่ไปด้วย ดับคาว แล้วแต่ชอบนะ มีมากก็ใส่มาก มีน้อยก็ใส่น้อย มีใบแมงลักใส่ไปด้วย เพื่อความหอม นึ่งปลาหอมๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะไปนึ่งแล้ว รองด้วยใบตองเนาะ ผักเราขึ้นข้างบน ปลาลงข้างล่าง นึ่งประมาณ30 นาที นี่ค่ะ นี่เรานึ่งผักไว้ด้วย แล้วก็เราก็จะทำแจ่ว ตอนนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องทำแจ่วเลยจ้า นี่เราก็จะเตรียม ทำแจ่วพริก แจ่วใส่ปลาร้านี่เนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่เราชอบ แจ่วบักพริก ใส่ปลาร้า ใส่มะเขือนี่ด้วยนะคะ มะเขือเทศ ใส่หอมแดงด้วย นี่เราไปคั่วให้หอม แล้วก็เราก็มาทำแจ่ว ต่อเปลือกออก แจ่วแซ่บๆ กระเทียมด้วย แจ่วนี้ใส่ได้ด้วย ผักชีไทย กับต้นหอม เดี๋ยวเรารอเตาเราว่างก่อนเนาะ ตอนนี้นึ่งสองเตาเลยค่ะ ทั้งข้าว ทั้งนึ่งปลา นี่ค่ะ ตำป่น ตำแจ่ว เอานี้ไปใส่ด้วย กินกับนึ่งปลา ป่นกับแจ่ว ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ แจ่ว อุ๊ย โอ้ย มะเขือเลน มะเขือส้ม ใส่มะเขือเทศด้วย นี่ว่าวไทยด้วยเนาะ นี่เอาต้นหอมกับผักชีไป อันนี้ไฟหน่อยนะคะ แล้วมันจะหอมมาก ตอนนี้ก็น้ำปลาร้า แล้วแต่ชอบ ใส่มากใส่น้อย อย่าใส่เยอะนะคะ มันสิเค็ม ผงนัว ตามใจชอบเหมือนกัน ใครบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ แซ่บ แซ่บหลาย นี่ ผักนึ่งสุกแล้ว มีเห็ดด้วย มีชะอม เห็ดนึ่ง นี่หยังหนอ มีชะอมนึ่งด้วย มีเห็ด มีมะเขือ มะเขือสิสุกบ่ สุกแล้ว อุ้ย ตำพริกแบบนี้แซ่บหลาย มันเป็นตาแซ่บ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย มะเขือ นี่จ้า ผัก กินกับแจ่ว กินกับปลานึ่ง ปลานึ่ง ปลานึ่ง ปลานึ่งสิสุกแล้ว แซ่บว่ะ สิปลา เฮาสิใส่ปลา โอ้ น้ำเดือดจุฟุดจุฟุด น้ำเดือด น้ำเดือด ลงเตา หมักน้ำแก้ว ใส่ นี่จ้า ปลานึ่ง ปลานึ่ง จังได้ นี่เด้อจ้า ปลานึ่ง สองโต สองโต โตบักใหญ่ โตน้อยๆ นี่ เอาน้ำมันใส่ แซ่บ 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 แซ่บหลาย นี่ ปลานึ่งกับน้ำจิ้มแจ่ว มา มานำกัน มากินข้าวเที่ยงแล้ว มากินข้าวเที่ยงนะคะ น้ำพริกแจ่วกับปลานึ่ง แล้วก็ผักนึ่งเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวแม่จูนพาแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ